ขอบคุณพี่ชายใจดีที่ walk in มาสั่งทำตู้ทึบถึงหน้าร้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ตู้ทึบพี่ชายเขาเสร็จแล้วนะ จะสวยถูกใจพี่เขาไหมไปชมกันได้เลยค่ะ ส่งมอบงานตู้ทึบความสูง 2 เมตรวัดจากพื้นกระบะ ทรงหัวมาตรฐานปีกท้ายมาตรฐาน พี่เขาชอบแบบนี้ก็จัดกันให้แบบนี้ค่ะ ด้านข้างมีประตูเปิดยกขึ้นทั้งสองฝั่ง ส่วนประตูท้ายพี่เขาเลือกแบบเปิดปิด 2 บาน งานสวยๆ เนียบๆ แบบนี้เลย ทุกบานประตูเป็นโช้คไฮดรอลิกเวลาเปิดก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ประตูท้ายพี่เขาเลือกใช้แบบเปิดปิด 2 บานกลอนคู่สะดวกใช้งานแบบไหนก็สั่งทำกันได้ มีไฟในตู้แถมให้หนึ่งดวงด้วยนะ ไปชมรอบๆคันกันเลย ภายในคันนี้กุเป็นไม้อัดด้านในกันกระแทกค่ะ จะเลือกกุแบบไหนก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยสอบถามกันได้นะคะ หลังคาแบบนี้ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆ ตรงหัววางของได้เป็นร้อยๆโลเลยนะ จะขายของก็ได้จะใช้เป็นรถขนของอเนกประสงค์ก็ได้ สะดวกสบายสุดๆ ส่งมอบงานให้พี่ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พี่ลูกค้า happy เราก็ดีใจ ทุกชิ้นงานมีรับประกันสินค้าให้พี่ลูกค้า 3 ปีเต็มนะคะ สนใจก็ติดต่อมาที่เซ้นซ์การช่างได้เลย งานสวยๆ เนียบๆ แบบนี้ต้องเซ้นซ์การช่างเท่านั้น สวัสดีค่ะ